สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องเพิ่มพูน วันนี้น้องเพิ่มนะคะ เป็นตัวแทนตักบาตรนะคะ ให้กับ
เก็บมา
คุณพี่พิมพ์นะคะ เพื่ออุทิศบุญให้แก่พลายตาคำนะคะ
โอเค
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพี่พิมพ์นะคะ บึงบึง ซองลูกซองซอง จับซองมา
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังอ่ะฮะ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
น้องเก็บมาเก็บดิเก็บดิ
เออ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ เออเก่ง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  อ่า โอ้โอ้บึงบึงบึง
เอาเลยฮะ
อ่ะรดน้ำเอาหดหดหดน้ำ
โบจะหดอยู่คนเลย
บอกอ่ะอ่ะ
โอ้สูง
ทำอย่างนี้นะตั้งจับกล้องให้หนูได้ไหม เออจับกล้องให้หนูนะคะ
สูง อย่าอยู่ไกลทาง
เออ ส่วนบุญนี้อุทิศให้แก่พลายตาคำนะคะ ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วถ้าตกอยู่ในกองทุกข์ขอให้พ้นจาก ความทุกข์ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาไหว้ลูกไหว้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 
เอาสูงสูง สูง สูงสูง สูง
เอาไหว้เลยลูกเลย
สูงสูงละครละคร สูงแน่ สูง
เอ้ยตัวตึง อลังการแห้ง เอ้ยเนาะเอาไหว้เร็วเร็วไหว้ไหว้ไหว้เอาไหว้เอาไหว้
ไปไปสูงสูง
เอาไหว้ก่อน
สูง
เออ โอ้โห เนาะ คักเลย <laughs> ยามมื้อเช้า นะคะพี่น้อง
เอาต้อง
ตอนเช้านะคะคึกคักใหญ่
เอาต้องชาต้อง
ไหนไหน อลังการแห้ง ซ้ำเสดิ่งให้
สูงเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆคานมา ค่อยๆคาน
เนี่ย เออ
ฮะฮะฮะเออฮะฮะเออ
เออเก่ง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 
เฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆคานเด้อ
เดี๋ยวเอาธงชาติให้ทหารหน่อยก่อน
เออเอา
น้องวันใจอยู่นั่นแหละค่ะอยู่นั่นแหละค่ะลูก อ่ะ
ไปดิใส่
อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพี่พิมพ์นะคะ วันนี้ผมเป็นตัวแทน
กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวไปทางนู้นไปทางนู้นเดี๋ยวไปทางนู้น ตอนนี้มันไส้
คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ
มาเนี่ย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ